สวัสดีค่ะคุณน้าชื่อหน้าของเกม Sakura School Simulator ค่ะผู้สิ่งนี้จะมาทำเด็กนักเรียน ปะทะกับตำรวจนี่ค่ะจากนั้นไปดูกันเลย ซึ่งตอนนี้เราต้องไปขี่รถตำรวจก่อนใช่ เราต้องบอกว่าเอาให้ตัวเองรอดก่อนทุกคน เพราะว่าถ้าเราไปขี่มอเตอร์ไซค์นั้นตำรวจอาจจะมีสิทธิ์ยิงเราโดนก็ได้ เราจะลองเสี่ยงดู ขี่มอเตอร์ไซค์ตำรวจ เราจะลองขี่มอเตอร์ไซค์ตำรวจเพื่อความเสี่ยง เกิดใหม่ก็ได้ทุกคน เกิดใหม่ได้ เอ้ย ไปแล้ว โอ้โห เกือบไปแล้วละ โอเค ตอนนี้ เราก็ต้องเลี้ยว เราต้องเลี้ยวแบบว่าเลี้ยวหนีนะคนไม่ใช่เลี้ยวไปหาตำรวจนะเลี้ยวแบบว่าหนีเอาตัวรอด ตอนนี้เราขับเร็วเกินต้าน ซื้อของกินด้วยกัน อร่อยอร่อย กินเสร็จแล้วไปดีกว่า เฮ้ย ว้าวตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว โอ้โห โห ใครจะไปจับเราได้ โป๊ะแตกแล้วหนึ่ง โป๊ะแตกแล้วหนึ่ง โอ้ ไป ไปใช่ไหมเถิด เราจะลองไปท่องเที่ยวทะเลกันกับตำรวจกันนะ ชื่อ โอ้ ขับแบบสนุกสนาน เอือก ไปทุกคน
เดี๋ยวได้เที่ยงคืน
โอเคทุกคนตอนนั้นเราปิดอยู่ปิดจนตำรวจมาทุกคน โอ้โห ตกจนได้ เฮ้ย เฮ้ยตำรวจจะยิงฉัน ใช่ไหม เชิญ เอ้ย เชิญไม่ได้สิ แต่เราก็ตุยหรอกโอ้คนทำไงอ่ะ เฮ้ยต้องเราชนไม่โดนเลยอ่ะ เราชนตำรวจผู้หญิงไม่โดนเลยเขาหลบเก่งมาก โอ้ย เฮ้ยตำรวจยิงเราไม่โดนเลย เฮ้ย เอาสิ เอาไหมอะเอาถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เป็นอะไรอ่ะตำรวจ คนนี้แปลกๆเนี่ย เออโอ้โห โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เออ เอาสิ เอ้ยเออ ตุยแล้วหนึ่งคนโอ้โหตุยไปหนึ่งคน มากัน5 คนแล้วนุ่น เราต้องพึ่งรถแล้วใช่เราต้องพึ่งรถแล้วเอารถตัวเองก่อนไปหารถตัวเองมาให้ได้ก่อน เฮ้ย จึ๊บโอ๊ยโอ๊ยรถข้ามรถข้ามโอ้มาแล้วมาปกติแล้ว เออโอ้โห โอ้โอ้โอ้เช้าโอเค ได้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  เออโอ้โห หล่นจนได้ เกือบโดนชนแล้วไม่ล่ะอ๋อ ทิมไม่เป็นท่าเลยนะ ตอนนี้เราต้องไปหารถเราก่อน ออกตามล่าหารถตัวเอง เริ่ม คุณตอนนี้เราจะรอดไหม รอดไหมถามก่อน เฮ้ย เมื่อกี้รถตำรวจอยู่ใกล้มากเลยอะ รถตำรวจไหนไม่รู้ เออ ชึบ ฮึบเน่ ของใหญ่ จากหนัก ฮ่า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  ตำรวจอยู่ไหนมาเลยฉันไม่กลัว โหแบ่งคนละจุดเลยนะ อะไรอะอยู่ข้างนอกนี่ตรงนี้ อยู่นี่ โอ้อยู่ไกลมากเลย เอาตำรวจนี้กว่า เชฟใช่ไหม ก็ไหนต่ออุ้ยไปผิดไปผิดไปผิด เชฟ ตอนนี้เราต้องไปเรียนซ้ายขวามาแล้วตอนนี้อ่ะ นี่ไง ได้ไปแล้ว โอ้โห พอชนอีกหนึ่งคนก็เพิ่มไป6 คน อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ยอยู่ข้างในอีก2 คนมา ใช่คนไหมคนโอ้โห มากัน3 คนเลยนะ เฮ้ย เออ เชอ ตอนนี้เหลืออีก3คนคนหนึ่งเป็น ตำคนคนหนึ่ง แล้วก็อีก2ก็เป็น รถโอ้สู้รถได้ไหมเนาะเฮ้ยรถมา เฮ้อ สู้กับรถอะยากสุดละ เราจะสู้ยังไงให้บอกว่าเออเฮ้ยถอยหลัง ถอยหลังเยอะๆด้วยความเร็วสูง เราต้องถอยหลังด้วยความเร็วสูง เออครับโอ้โห โอ้ชอบโอ้โอ้ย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  โอ้ไปแล้ว โอ้โห โหโห เกือบไปแล้วไหมล่ะ เกือบไปแล้วไหมล่ะเออ โอ้ช่วยกันเองแล้วนะช่วยกันเองแล้วนะโอ้โห เออ ตำรวจคุณผู้หญิงคะอย่ามาแถวนี้นะคะตอนนี้ก็เกิดการต่อสู้กับรถ AS กับรถกันค่ะ เออ เฮ้ยนี่ไง อุ้ย ทางเข้าของโรงเรียนนี้ เราเน้นนะครับเอือก เน้นจนเกินไป โอ้ my god เอือก เฮ้ย อย่ามาออกโอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ยอยู่นี่ก่อนอยู่นี่อ้าโอเคแบบเราคน โอเคทุกคนต่อ ตอนนี้ตำรวจ เอาจ้องจะเร่งรถเรานะคะ หนี เอาเวลานี้เลยหนี เฮ้ย โอ้วิ่งด้วยความเร็วแสง เออ เฮ้ย โอ้ my god เออ โอเค เฮ้ย หนีรอดมาได้แล้ว ก็ต้อง ใช้เจ็ตแพ็คสิครับรออะไร เอาไปเอารถผอ.ที่อยู่ใกล้ๆ เออ โอ้โอ้โอ้ย่อย่อย่อ เฮ้ยเฮ้ยนักเรียนนักเรียนนักเรียน เว้ย เกือบ แป๊บ โอเคทุกคนตอนนี้เราจะไปหารถตำรวจเลยตอนนี้ เฮ้ยเออ เออ เอ้ย ปล่อยฉัน เฮ้ย จะปล่อยหรือไม่ปล่อย เฮ้ย เอาอะไรอีกเนี่ย ไปก็ไม่ได้ หนีก็ต้องหนี เออ เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้ตำรวจแค้นเรามาก เฮ้ย ทางนี้ตำรวจคงน่าจะผ่านไม่ได้แหละ ถ้าเราจะไปเอารถจากแคนยองซ่ามา เออ เออ เฮ้ย แกงซ่าจะมาแล้ว ฮึบ ขอยืมหน่อยนะ ถ้าพังก็ต้องขอโทษด้วย เออ ชึบ อันนี้ผ่านได้ ผ่านได้อย่างง่ายดาย เฮ้ย โอ้โห อันนี้ก็เป็นอีกคันเหรอเนี่ย เฮ้ย ตอนนี้ ทำให้มันเป็นปกติก่อน เออ ปกติแล้ว เออ ใช้เจ็ตแพ็ก เออ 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 โอ้ย ตอนนี้เราก็ต้อง ไป เอารถ โอเค ปิดคลิปกัน สำหรับวันนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ให้นะคะ บ๊ายบาย บอยเปลี่ยนไป